ครับผมสวัสดีครับวันนี้พามาดูที่ดินแปลงละ สองงานนะครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาทแปลงนี้เป็นภบทห้าอยู่ที่ตำบลศาลาลายอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ล็อกตรงนี้นะครับที่อยู่อยู่แล้วก็จะมีถนนผ่าตรงกลางนะครับเป็นถนนหินคลุก สามารถเข้าออกได้ทุกฤดูครับ จะมีฝั่งละห้าล็อกนะครับล็อกละ สี่หมื่นเก้าพัน บาทล็อกละสองงานครับด้านนี้ก็ห้าล็อกแล้วก็ส่วนด้านนี้ก็ห้าล็อกนะครับล็อกละสองงานกว่าครับ ก็จะมีถนนเป็นหุ่นหินคลุกแบบนี้นะครับเข้าออก สามารถเข้าออกได้สองด้านนะครับ จะมีด้านนี้ที่เข้าไปกลางหมู่บ้านนะครับไปกลางหมู่บ้านส่วนด้านหน้าที่เห็นอยู่นะครับก็จะเป็นเพื่อนบ้านที่กำลังสร้างอยู่แล้วก็แปลงนี้ก็กำลังสร้างบ้านครับ ไม่เปลี่ยวเพราะว่าเป็นที่ดินที่อยู่ติดกับชุมชน เน้นอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเป็นภบทห้าอ่าเปลี่ยนสิทธิการครอบครองที่อบตครับ แล้วก็เสียภาษีปีละครั้ง ผมก็จะทำถนนหินคลุกแบบนี้ ความกว้างของถนนอยู่ที่สี่เมตรครับ ล็อกด้านนี้ มีอยู่ด้วยกันสิบล็อกนะครับสิบล็อกล็อกละสองงานราคา สี่หมื่นเก้าพัน บาทในส่วนของท่านที่ไม่มีเงินก้อนก็สามารถที่จะดาวน์ หนึ่งหมื่น บาทแล้วก็ผ่อนชำระสิบสองงวดนะครับงวดละ สามพันเก้าร้อย บาท หลังจากชำชำระเสร็จแล้วนะครับก็ไปเปลี่ยนสิทธิ์ที่อบต.แต่ว่าหลังจากที่เราดาวแล้วนะครับดาวหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยก็สามารถเข้าทำประโยชน์ได้เลยครับ ด้านนู้นก็จะเป็นวิวเขา นะครับมีหินคลุกผ่าตรงกลาง ด้านนี้ก็อีกเจ้าหนึ่งนะครับกำลังทำแล้วก็ด้านนู้นอีก สองสาม เจ้าที่กำลังสร้างบ้านอยู่ครับก็จะมีน้ำประปามีไฟฟ้ามีชุมชนครับมีเพื่อนบ้านอยู่ ถนนก็จะประมาณนี้ครับห่างจากตัวอำเภอประมาณ สิบกิโลเมตรนะครับประมาณสิบกิโลเมตร ห่างจากถนนหลักเป็นถนนลาดยางประมาณเจ็ดร้อยเมตรครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นถนนถนนดินครับสามารถทะลุผ่านไปยังถนนลาดยางได้ประมาณสักห้าร้อยเมตรได้ครับ สามารถสร้างบ้านได้เลยน้ำไม่ท่วมแล้วก็ดินดีปลูกต้นไม้ได้ทุกชนิดครับ สำหรับท่านที่สนใจ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง หก หก สอง เก้า เก้า อนุชาพาซื้อที่ครับแปลงนี้อยู่ที่ตำบลศาลาลายอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ น้ำไม่ท่วม มีวิวเขาครับมีเพื่อนบ้านมีชุมชน สี่หมื่นเก้าพัน บาทครับสำหรับสองงาน สร้างบ้านได้ปลูกต้นไม้รอบ ที่ดินได้ครับ ขอน้ำขอไฟได้ สนใจทักมาครับ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง หก หก สอง เก้า เก้า อนุชาพาซื้อที่คลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ